กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับช่อง Changgrean channel กันอีกแล้ววันนี้จะมาเล่น Pokedoku นะครับ ซึ่งเกมนี้มันเป็นเกมที่ให้เราไอ้นะมันไม่เชิงว่าเป็นเกมมันก็เกมแหละถูกละมันเป็นเกมประเภทโดคุ ซึ่งเกมนี้จะเป็นให้เราแบบมาเลือก Pokemon จาก category ที่มีนะครับ อย่างเช่นคันโตหญ้าอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ต่อไป Pokemon ที่อยู่ใน คันโตแล้วก็เป็นประเภทหญ้านะครับ อย่างเช่นอันนี้โบบาซออะไรอย่างนี้เนี่ย ก็เลือกไป ตุ่ม 13% อะไรนะครับ ยิ่งไงนะ คนเลือกน้อยเท่าไหร่เนี่ย เราจะได้ค่า unique แล้วก็คะแนนเราจะเพิ่มขึ้นนะ ต่อมาธาตุพิษหญ้า พิษหญ้านี่ผมเขาเลือกวีนูซอกันเยอะแน่ ผมก็เลยจะเล่าตัวนี้แล้วกันกรูม มันเป็น Pokemon ธาตุหญ้าแล้วก็พิษหรือเปล่าก็ไม่รู้จำไม่ได้ละแต่น่าจะใช่แหละ ต้ม เอ ต่อมาโตเต็มวัยธาตุหญ้า ผมว่านะมันมีเยอะเลยนี่ ตัวอะไรดี ตัวที่คนไม่เลือก ตัวที่คนไม่เลือก ตัวที่คนไม่เลือกเหรอ มันชื่ออะไรนะ เอาตัวนี้แล้วกัน ตัวอะไรนะลืมละ นึกออกแต่ก็ลืมคืออะไร นึกออกแต่ก็ลืม นี่ไงตัวเห็ดนี่ โอสักครู่ แปะ อุ้ยนี่ น้อยมากคุณผู้ชม ต่อมาแมลงคันโต คัตเตอร์ปี้ ผมขี้เกียจคิดแล้วเนี่ย พาราสก็ได้ พาราส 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 ตุ่ม แล้วก็แมลงพิษ แมลงพิษ แมลงพิษ ตัวอะไร เวโนมอสได้ไหม เวโนมอสเหมือนจะใช่นะ ต่อมา แมลงโตเต็มวัย พาราเซ็ก แน่ 2% ต่อมาคันโต legendary โอ้โห นึกออกแต่มิวทู ฟรีเซอร์แล้วกัน ฟรีเซอร์ มันชื่อฟรีเซอร์ ไม่ใช่ มันชื่ออาติคูโน อาติคูโน อาติคูโน ตึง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  โอ้โห 23% เลยเหรอ legendary ธาตุพิษ มังกี้ดอลลี่ก็ได้ ไอ้ลิงหัวยาวๆนะ มังกี้ดอลลี่ โอ้ย 16% เลยอ่ะ ต่อมา legendary โตเต็มวัยเหรอ มันต้องเป็นตัวที่ไม่ใช่ Ultra Beast ไม่ใช่ ตัวเต็มวัย ตัวอะไรวะ legendary ตัวเต็มวัย โซกาลิโอ คิดออกอยู่ตัวเดียว โซกาลิโอ กับลูนาล่า เอาโซกาลิโอนั่นแหละ โอ้โห 32% แต่ก็ผ่านนะคุณผู้ชมถึงมันจะซ้ำคนอื่นเยอะก็ตาม ไอ้น้อยที่สุดนี้คืออะไร ดีสคอมมอนอูชิฟู โอ้โหแอปเปิลตันน้อยกว่าโทสคูอีกเหรอ ไม่แต่โทสคูนี่ก็เกือบน้อยสุดเลยนะ 0.4% 68 คน แอปเปิลตันกับกอเจส น้อยสุดนะครับอยู่ที่59นะ อันนี้ก็เอ็กเซคูทอ โอ้โหแล้วผมเอาโบบาซอมาทำไมไม่รู้เลือกเยอะสุดเลยนะ ตอนนี้คือโอ้ไม่น่าเอาลูนาอาร่ายังดีกว่านะก็ทำไมสุกาเลโอวะคุณผู้ชมมาเอามาเล่น Unlimited Mode กันบ้างดีกว่าซึ่งโหมดนี้นะครับคือยังไงก็ได้นะ มันแบบ Unlimited เลยเล่นได้เรื่อยๆนะไม่มีทรงไม่มีซ้ำอะไรนะ อันนี้ธาตุน้ำมืดผมจำได้ไอปูนั่นคอดันคอดันคอดัน เราดัน ต่อมาธาตุมืดโตเต็มวัยอาโรลันมัก นี่ตัวนี้โคตรเด่นเลยอาโรลันมัก เอา มักอ่ะมักนี้ก็ได้ ต่อมาธาตุมืดที่เรียน Close Combat ได้ ธาตุมืดที่เรียน Close Combat ได้เหรอ ยูชิฟูนั่นแหละยูชิฟู มันผมจำไม่ได้แล้วมันต่างกันยังไงอันนี้แล้วกัน Rapid Strike ถูกละใน Single Strike ประมาณธาตุมังกรน้ำคิงร่า Pokemon มาน้ำ ต่อมา มังกรโตเต็มวัยนูเมลกอนกูรูด้านี่กูได้ให้ซุยก็ได้ ต่อมามังกรที่เรียน Close Combat ได้ไอโคโมโอหรือเปล่ามันชื่ออะไรนะโคโมโอนี่ แล้วก็ต่อมาธาตุน้ำดินแขวกทรายแขวกทราย แขวกทราย ต่อมาธาตุดินโตเต็มวัยสวามเพิดนี่ ต่อมาธาตุดินที่เรียน Close Combat ได้ธาตุดิน ผมจำไม่ได้ว่าโกลึกมันเรียนได้หรือเปล่าโกลึก เรียนได้ไหม เรียนได้นะครับโอเคจบแล้ว เล่นอีกสักตาหนึ่ง มาเลยผมเล่น Pokemon โชดาวจนจำได้หลายอย่างแล้วอันแรกที่ผมช้าๆนี่คืออะไรนะ มันต้องแบบหาอันที่พยายามให้ไม่ให้ซ้ำอ่ะแต่มันก็นะยับเยินต่อมาเรียนบินได้โตเต็มวัยบินได้โตเต็มวัยแต่ถ้าบินได้ โอ้มันชื่ออะไรนะไอ้ปั๊บโปะร่างสาวเนี่ยผมเล่นแต่เจน9ไงคุณผู้ชมผมเพิ่งมาเล่นเจน9ผมลืมชื่อละ พีจอตมั้งพีจอต พีจอตโต้นี่ไงพีจอตถูกละ แปะ ต่อมาเรียนท่างับแล้วก็เรียนท่าบินได้ธาตุมืดบินมีไหม ไอ้ นกอีกานั่นน่ะมันชื่ออะไรนะ นกอีกานั่นมันชื่ออะไรไม่รู้คุณผู้ชม เรียนบินกับงับไม่ได้เหรอ ไม่ยากเลยนกอีกานั่นมันชื่อไม่ใช่คอดันมันคอดันหลอดนะคุณผู้ชม ฮอนชฮอนโคอะไรสักอย่างเนี่ย เอาไม่ใช่เรียนไม่ได้ นกนี่มาเรียนท่างับไม่ได้โอ้ยจบแล้ว เรียนบินกับงับได้เรียนบินกับ Dazzling Gleam ได้โอ้คุณผู้ชมดูแต่ละอย่างที่มันเลือกมาให้ผม เคฟเฟโบน่าจะเรียนได้อยู่นะ ไม่ได้ ยากเลยคุณผู้ชม โอ้เหมือนเห็นเคฟเฟโบมันเรียนท่าบินได้ใน Pokemon ยูไนท์อยู่นะ เลยนี่แหละ ธาตุ normal ตัวเต็มใบข้ามไปก่อนแล้วกันสองอันนั้นสโนแลก โตเต็มไวเรียน Hydro Pump Blastoise คุณผู้ชม อันนี้เรียนงับแล้วก็เรียน Hydro Pump คลาวดันน่าจะได้อยู่นะใช่ไหม คลาวดันได้ เรียน Hydro Pump แล้วก็ Dazzling Gleam อาซูมาริวได้หรือเปล่าอาซูมาริว ไม่ได้อาซูมาริวมันเรียน Hydro Pump ไม่ได้คุณผู้ชม โอ้ย อันนี้ยังกูดยังกูด ยังกูดมันคืออะไรกัมชูกัมชูไม่ใช่ยังกูดกัมชูกัมชู นี่ มัน Dazzling Gleam เหรอ normal วิกกี้ตับวิกกี้ตับวิกกี้ตับมันเป็นธาตุ normal fairy นี่ ต่อมา Dazzling Gleam ที่เรียนธาตุบินได้ไอเรียนท่าบินได้ตัวอะไรวะ นี่นึกไม่ออกอานาโมลัสอานาโมลัสหรือเปล่า เตเลียนไปก่อน ต่อมา บินกับธาตุ Hydro Pump กับ Dazzling Gleam คิดไม่ออกเลย Hydro Pump กับ Dazzling Gleam เคลฟเฟโบไปคิดไม่ออกบอกเคลฟเฟโบ แต่ ธาตุบินกับงับเหรอ legendary อะไรบินกับงับได้มิวก็ไม่ได้เนาะเห็นไหมก๊อปปี้อัตเตอร์มูฟ เอ้ย บินกับงับ ยันอะไรสักอย่างเลยมั้ง ยันเมกามันไม่ใช่ซะที่ไหนเรา ทูแคนนอนได้ไหม ไม่ได้ทูแคนนอนเรียนงับไม่ได้ มังกรอะไรสักอย่างนึงได้หรือเปล่านอยเวิร์นอะนอยเวิร์น นอยเวิร์น โอ้มันตัวอะไรเรียนบินได้บ้างเนี่ยคุณผู้ชมในเกมเนี้ย ชาลิศาสตร์อะชาลิศาสตร์ไม่เอาตอบชาลิศาสตร์วะ เรามา Hydro Pump Dazzling Gleam Hydro Pump Dazzling Gleam ตัวอะไรวะ ตัวตีเวทแรงๆ Hydro Pump Dazzling Gleam หมอ ไม่รู้ตอบฟอร์เจสไม่มีหรอกมั้ง Hydro Pump เนี่ย โอ้ย ลองพิมพ์ไปมั่วๆเผื่อได้อะไรดีๆ ลากูนี่ อาราเควนิก มันเรียน Hydro Pump มันเรียน Dazzling Gleam ไม่ได้มันคนละขั้วกันเลยแต่ธาตุน้ำกับ fairy เนี่ยมันเอ้ย น้ำ fairy มันจำนึกออกแค่อาซูมาริวอ่ะคุณผู้ชม น้ำ fairy ตัวอะไรอีกทาปูหรือเปล่าทาปูเลเลเนี่ยทาปูเลเลไม่ใช่ทาปูฟินี่นี่ คุณผู้ชมได้ละอันนี้ก็น้ำ fairy เหมือนกัน โอเคคุณผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะซึ่งอันนี้บอกเลยกว่าจะตอบได้ถ้าใครชอบก็นะตามที่บอกไปแหละจะพูดซ้ำเข้ามาเนี่ยบ๊ายบาย